ให้ทุกขั้นของชีวิตได้ไปต่อด้วยสินเชื่อจากธนาคารออมสิน ธนาคารออมสินเป็นลูกค้าเราเท่ากับช่วยสังคม เมื่อวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีรายงานว่า Website ราชกิจจานุเบกษา เผยแพร่ข้อบังคับหัวหน้าเจ้าพนักงานจราจรจังหวัดนครราชสีมาว่าโดยการเดินรถบนถนนมิตรภาพระหว่างหลักกิโลเมตรที่ สามสิบห้าบวกเจ็ดเจ็ดศูนย์ ถึงหลักกิโลเมตรที่ สามสิบเก้าบวกแปดศูนย์ศูนย์ บริเวณเนินกลางดง ตำบลกลางดง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ระบุว่า ในรอบปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมาเกิดอุบัติเหตุทางถนนบนถนนมิตรภาพระหว่างหลักกิโลเมตรที่ สามสิบห้าบวกเจ็ดเจ็ดศูนย์ ถึงหลักกิโลเมตรที่ สามสิบเก้าบวกแปดศูนย์ศูนย์ บริเวณเนินกลางดง ตำบลกลางดง อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา จำนวน ห้าสิบเอ็ด ราย ผู้เสียชีวิตบาดเจ็บ และทรัพย์สินเสียหาย การเกิดอุบัติเหตุแต่ละครั้งทำให้การจราจรติดขัดทั้งขาขึ้นและขาล่อง ส่งผลกระทบต่อประชาชนเป็นอย่างมาก เมื่อวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หน่วยงานภาครัฐและเอกชนที่เกี่ยวข้องได้ร่วมประชุมและกำหนดมาตรการในการป้องกันและแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุการจราจรบนถนนมิตรภาพดังกล่าว อาศัยอำนาจตามความในมาตรา สี่ วงเล็บ สามสิบแปด มาตรา หนึ่งร้อยสามสิบเก้า วงเล็บ หนึ่ง เจ็ด สิบห้า แห่งพระราชบัญญัติจราจรทางบก สองห้าสองสอง และคำสั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ลงวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้บังคับการตรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมา ในฐานะหัวหน้าเจ้าพนักงานจราจรจังหวัดนครราชสีมา จึงออกข้อบังคับไว้ โดยเป็นข้อบังคับหัวหน้าเจ้าพนักงานจราจรจังหวัดนครราชสีมาว่าด้วยการเดินรถบนถนนมิตรภาพระหว่างหลักกิโลเมตรที่ สามสิบห้าบวกเจ็ดเจ็ดศูนย์ ถึงหลักกิโลเมตรที่ สามสิบเก้าบวกแปดศูนย์ศูนย์ บริเวณเนินกลางดง ตำบลกลางดง อำเภอปากช่อง นครราชสีมา พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยใช้บังคับตั้งแต่วันถัดจากวันประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป ห้ามรถทุกชนิดเปลี่ยนช่องทางเดินรถ ถนนมิตรภาพขาเดินรถเข้าจังหวัดสระบุรีตั้งแต่หลักกิโลเมตรที่ สามสิบห้าบวกเจ็ดเจ็ดศูนย์ ถึงหลักกิโลเมตรที่ สามสิบเก้าบวกแปดศูนย์ศูนย์ ถนนมิตรภาพขาเดินรถขาเข้าจังหวัดนครราชสีมาตั้งแต่หลักกิโลเมตร สามสิบห้าบวกเจ็ดเจ็ดศูนย์ ถึงหลักกิโลเมตรที่ สามสิบเก้าบวกแปดศูนย์ศูนย์ รถที่เดินอยู่ในสองช่องทางเดินรถด้านซ้ายห้ามเปลี่ยนช่องทางเดินรถ เข้าไปในช่องทางเดินรถด้านขวาสุดและรถที่เดินในช่องทางเดินรถด้านขวาสุดห้ามเปลี่ยนช่องทางเดินรถ ข้อบังคับนี้มิให้ใช้บังคับกับรถเจ้าพนักงานขณะปฏิบัติหน้าที่หรือรถที่ได้รับอนุญาตจากเจ้าพนักงานจราจร ข้อบังคับประกาศระเบียบใดที่ขัดแย้งกับข้อบังคับฉบับนี้ให้ยกเลิกโดยใช้ข้อบังคับฉบับนี้แทน ประกาศณวันที่หนึ่งพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พลตำรวจตรีณรงค์ศักดิ์พรหมทาผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครราชสีมาหัวหน้าเจ้าพนักงานจราจรจังหวัดนครราชสีมา